สวัสดีค่ะ Sawasdee Land and Home คลิปนี้เสนอขายที่ดินติดน้ำแม่ริมนะคะ ความกว้างยาวติดแม่น้ำถึง สี่ร้อย เมตรเลยค่ะ ตรงนี้จะเป็นบริเวณด้านหน้าที่ดินนะคะ ติดถนนคอนกรีต อันนี้ด้านข้างที่ดินค่ะ เป็นลำน้ำแม่ริมนะคะ เนื้อที่แปลงนี้เป็นโฉนดทั้งหมดเกือบหกไร่ค่ะ แล้วก็ด้านหลังมีที่งอกประมาณสองไร่ ตั้งอยู่ในแหล่งชุมชนนะคะ เขตที่ตั้งตำบลสันป่ายาง อำเภอแม่แตง จังหวัดเชียงใหม่ ห่างจากถนนหลวงเส้น สามศูนย์ศูนย์เก้า แม่แตงแม่ริมเข้ามาเพียงหนึ่งกิโลค่ะ ที่ตั้งนะคะ ห่างจากที่ว่าการอำเภอแม่ริม สิบแปด กิโล ห่างจากถนนหลวงเส้น หนึ่งศูนย์เจ็ด หรือมราชภัฏเชียงใหม่สาขาแม่ริม สิบ กิโลค่ะ ห่างจากสนามบินเชียงใหม่ สี่สิบ กิโลนะคะ บริเวณในที่ดินมีบ่อปลา ตัวบ้านนั้นไม่ใช่นะคะ แล้วก็บริเวณนี้เป็นนาขั้นบันไดค่ะ ฝั่งขวามือที่เป็นแนวต้นไผ่นะคะ จะเป็นบริเวณที่ติดแม่น้ำแม่ริมทั้งหมด ช่วงนี้น้ำจะแห้งหน่อยค่ะ ลักษณะที่ดินตามถ้าในโฉนดจะเป็นตามกรอบสีเหลืองนะคะ วิวสวยค่ะ เหมาะสำหรับทำรีสอร์ท ทำฟาร์มสเตย์นะคะ หรือทำเป็นบ้านสวนบ้านนาได้ค่ะ การเดินทางสะดวกนะคะ อยู่ในแหล่งชุมชน บริเวณด้านหลังนู้นทั้งหมดนี่จะเป็นที่งอกอีกประมาณสองไร่นะคะ จากที่โฉนดประมาณหกไร่ พื้นที่เยอะค่ะ สามารถทำอะไรได้หลากหลาย หากใครสนใจนะคะ สามารถนัดชมหรือขอรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่ ไลน์ และเบอร์โทรที่อยู่ใต้คลิปนี้เลย สำหรับคลิปนี้สวัสดีค่ะ